Trademan อัปเดตใหม่ Fund Analysis แปรผลกองทุนจากข้อมูลของ Morningstar
สำหรับการใช้งานตัวฟังก์ชันแปลผลนะครับ หรือว่า Fund Analysis เนี่ย ให้เลือกในส่วนของแว่นขยายนะครับของหน้า Market นะครับ ด้านขวามือบนนะครับ จากนั้นให้เลือกที่ Fund ครับ ก็จะปรากฏรายชื่อของกองทุนรวมนะครับ จากฐานข้อมูลที่เราดึงมาจาก Morningstar นะครับ ทีนี้ถ้าเราสนใจกองทุนรวมใดเป็นพิเศษนะครับ ให้เราทำการพิมพ์ชื่อย่อของกองทุนนะครับ อย่างเช่น ผมสนใจในส่วนของบลจ. AIA ผมก็พิมพ์ว่า AIA ในช่องค้นหานะครับ จากนั้นผมก็ติ๊กที่ชื่อของกองทุนที่ผมสนใจ อย่างเช่น ผมจะเลือกในส่วนของ AIA-IC นะครับ ก็คือกองทุนเปิด AIA Income Fund แตะ1ครั้งนะครับ ก็จะปรากฏหน้าภาพรวมนะครับของกองทุนรวมนะครับ ซึ่งจะบอกถึงในส่วนของกราฟของราคา NAV นะครับ มูลค่าทรัพย์สินสุทธินะครับ โดยที่เราสามารถดูกราฟย้อนหลังตั้งแต่ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน YTD คือตั้งแต่ต้นปีนะครับ 1 ปี 3 ปี แล้วก็ตั้งแต่เริ่มตั้งกองทุนนะครับ รวมทั้งในส่วนของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิด้วยนะครับ โดยที่ในหน้านี้นะครับจะบอกถึงตัวผลตอบแทนนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับเราอยากดูรายละเอียดอะไรเราก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับแล้วเราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม โดยการดูเพิ่มเติมได้เป็นรายละเอียดของกองทุนนะครับ ว่าลงทุนอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดกองทุนเราจะดูได้นะครับว่าข้อมูลล่าสุดเป็นเมื่อไหร่นะครับ โปรแกรมก็จะบอกไว้นะครับผม แล้วก็จะบอกรายละเอียดว่าเป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไหนนะครับ เป็นประเภทกองทุนประเภทในส่วนของ AIMC นะครับ ก็คือตราสารหนี้ทั่วไประยะกลางนะครับ จะแตกต่างกับตัวประเภทข้อมูลกองทุนของ Morningstar ที่เป็นประเภท Mid Long Term Bond นะครับซึ่งข้อมูลหลักเนี่ยเราดึงข้อมูลกองทุนมาจาก Morningstar นะครับแล้วเราก็สามารถดูตัวอันดับกองทุน 1 ปีย้อนหลังได้เป็นข้อมูลของ Morningstar ที่เป็นกองทุนประเภทเดียวกันนะครับ แล้วก็บอกถึงประเภทกองทุนประหยัดภาษีนะครับ ถ้าเป็นกองทุนประเภท SSF RMF ก็จะขึ้นณส่วนนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะกองทุนนะครับ เป็นลงทุนเพื่อลงทุนทั่วไปก็คือเป็นรายย่อยสามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็ดูมีค่าความเสี่ยงของกองทุนคือระดับ 4 ตราสารหนี้นะครับ การจ่ายปันผลแล้วก็มูลค่าสินทรัพย์สุทธิด้วยนะครับเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการแปลผล การแปลผลกองทุนเปิด AIA Income Fund เนี่ย ปรากฏว่าถูกตัวแล้วก็ถูกเวลา ความหมายของถูกตัวกับถูกเวลาหมายความว่าอะไรเราสามารถดูใน ส่วนของดูรายละเอียดอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ถูกตัวเนี่ย จะเป็นการวิเคราะห์ในเชิงของ ผลตอบแทนของตลาดเทียบกับดอกเบี้ยเงินเฟ้อนะครับ อัตราเงินเฟ้อต่างๆ พวกค่าเงินต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถดูเกณฑ์การประเมินได้นะครับ โดยที่ เกณฑ์การประเมินของกองทุน AA Income Fund เนี่ย ไม่ผ่านอยู่ 2 เกณฑ์นะครับ ก็คือผลตอบแทนเกินตลาดไม่ผ่านนะครับ ประสิทธิภาพผู้จัดการกองทุนไม่ผ่าน อีก 5 ข้อที่เหลือนะครับผลตอบแทนรวมต่อความเสี่ยงรวม ความเสี่ยงขาลงนะครับ ผลตอบแทนส่วนของ NAV นะครับ การจัดอันดับค่าธรรมเนียม แล้วก็จัดอันดับขนาดกองทุนเนี่ยผ่าน ก็คือ 5 ใน 7 นะครับ โดยที่เราจะเวทน้ำหนักเกณฑ์การประเมินเนี่ยก็คือ 7 ข้อเท่าๆกัน ปรากฏว่า AA Income Fund ก็คือผ่าน 5 ใน 7 นะครับ ก็คือถูกตัวนั่นเอง ทีนี้ ในส่วนของถูกเวลาเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแนวโน้มตามกราฟเทคนิคนะครับ ของกองทุนพวกเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ โดยที่เรามาดูเกณฑ์การประเมินเนี่ย ปรากฏว่าผ่าน 5 ข้อนะครับ ทั้ง 5 ข้อเลย โดยที่เราเวทน้ำหนักเท่ากันเหมือนกันเหมือนเดิมเลย ก็คือ 5 ข้อเท่าๆกันนะครับ ข้อแรกเป็นเกณฑ์ถูกตัวจาก Bond Index นะครับ ข้อที่ 2 คือถูกเวลาจาก Bond Index ข้อที่ 3 เป็นแนวโน้มเส้นค่าเฉลี่ยคู่ที่ 1 นะครับ อันที่ 4 เป็นแนวโน้มค่าเฉลี่ยSMA นะครับ คู่ที่ 2 แล้วก็เราให้น้ำหนักของต่างชาติซื้อสุทธิด้วยนะครับ ว่าผ่านนั่นเองนะครับ ลักษณะนี้นั่นเอง นี้เราปิดกากบาทไป แล้วก็ ผมจะชี้ในส่วนที่เราต้องสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของสรุปผลการวิเคราะห์นะครับ ปรากฏว่า Trademan สรุปมาว่ากองทุนนี้ มีแรงซื้อ หมายความว่า กองทุนนี้เหมาะสำหรับการเข้าซื้อนะครับ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับองค์ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ ก็สามารถซื้อได้ เพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำ เพราะว่าถูกตัวกับถูกเวลานะครับ นั่นเอง ทีนี้เราก็จะง่ายแล้วในการนำ ชื่อกองทุนรวมที่มีคนแนะนำมา หรือว่าเราผ่านตามา สามารถนำมา search ชื่อกองทุนใน Trademan ผ่านแปลผลกองทุนหรือว่า Fund Analysis นั่นเอง ทีนี้บางคนเนี่ยอยากลงทุนในกองทุนต่างประเทศนะครับ ก็ ติ๊กที่ตัว search ค้นหานะครับ อย่างเช่นผมสนใจในส่วนของ SCB นะครับ S&P 500 นะครับSCB S&P 500 ผมก็ติ๊กไปที่ SCB S&P 500 นะครับ ปรากฏว่าการแปลผลเนี่ยผิดตัวนะครับ ถูกเวลานะครับ ก็คือผลตอบแทนไม่ชนะตลาดนั่นเอง ถูกเวลานะครับ คือกราฟเป็นขาขึ้น สรุปผลคือมีให้รอโอกาส ก็คือความสามารถการบริหารกองทุนนี้อยู่ในเกณฑ์ไม่ดีนะครับ เราก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ก็คือเรายังไม่ควรลงทุน ในกองทุนนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ นำกองทุนที่เราสนใจมาค้นหาได้เลยครับ
คราวนี้เพื่อนๆก็สามารถวิเคราะห์ตัวกองทุนรวมด้วย Trademan กันได้แล้วนะครับ มาลองใช้ Trademan กันดูเพื่อให้นักลงทุนประหยัดเวลาเพื่อเรื่องที่สำคัญกว่าในชีวิตครับ